ฟังเพลงในบรรยากาศเย็นๆนะคะ ความรัก ห่วงรักค่ะ ของของใครของใครก็ห่วง ของใครใครก็ต้องห่วง ห่วงใยรักใครถนอม ใคร จะชิงของใครใครยอม ถึงจนอดออมไม่ยอมขายให้ใคร รักของใครของใครก็ห่วง ของใครใครก็ต้องห่วง ห่วงคนรักดังดวงใจ ใคร จะยอมยกไป ให้ใคร รักใครก็ใครต่างห่วงไว้ครอบครอง เธอเป็น ของรัก ของห่วงที่ห่วงอะไร เป็นดวง ใจ ฉันจึง ห่วงใยไฟปอง กายและใจของเราต่างเป็นเจ้าของ หากไม่ครอบครองเดียวของรักต้องหลุดลอยไป รักจริงฉันห่วง ไม่ใช่หลอกลวงรักจริงฉันห่วงดวงใจ จะเป็นจะตายก็ไม่ยอมให้ใครแม้ใครชิงแย่งไป ฉันยิง ตายเลย อาหารที่ที่อยากแนะนำนะคะที่ชอบมาก ยำมะม่วงหิมพานต์ค่ะ อร่อยล้ำนะคะ อร่อยจริงๆ เธอเป็น ของรัก ของห่วงที่ห่วงอะไร เป็นดวง ใจ ฉันจึง ห่วงใยไฟปอง กายและใจของเราต่างเป็นเจ้าของ หากไม่ครอบครองเดียวของรักต้องหลุดลอย ไป รักจริงถึงห่วง ไม่ใช่หลอกลวงรักจริงถึงห่วงดวงใจ จะเป็นจะตายก็ไม่ยอมให้ใครแม้ใครชิงแย่งไป ฉันยอมตายเอ่ย เราเปิดบริการเพื่อคุณทุกวันนะคะ เป็นทางเลือกที่น่าสนใจมากโดยเฉพาะพวกเราอายุ สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด เราต้องมาพักผ่อนนะคะแล้วก็มาขยายปอดกันเจ้าของร้านรอพวกคุณอยู่นะคะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ